โอเคครับผมก็สวัสดีครับผมนี่อยู่กับผมนะครับผมเช่นเดิมนะครับผมกับเซกายครับผมก็เป็นนักรีวิวที่จะ no สน no care นะครับผมรีวิวแบบตรงๆนะครับผมวิจารณ์แบบตรงๆนะครับดีคือแย่คือแย่ครับผมวันนี้มากับรายการที่มีชื่อว่าสามตอนแรกเป็นไงบ้างฮะนะครับผมก็จะเป็นความรู้สึกของอนิเมะนะครับผมในช่วงสามตอนแรกนะครับผมว่ามีดีมีแย่มีจุดน่าสนใจตรงไหนกันนะครับผมโดยใช้หลักการ ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือการรีวิวนะครับผมอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือความรู้สึกจากรับชมนะครับผมโอเครวมกับการพูดถึงอนิเมะนะครับผมในซีซั่น Winter สองพันยี่สิบสาม นะครับผมต้องเรียกว่าเป็นซีซั่นที่มีอนิเมะแบบโอ้เยอะที่สุดนะครับผมนะตอนนี้นะนะครับผมเพราะว่าอีกสามซีซั่นยังไม่ออกมานะครับเรียกได้ว่าเป็นซีซั่นที่มีอนิเมะประมาณ สี่สิบห้าสิบ เรื่องซึ่งแบบโอ้โห คือมันมากระจุกกันเยอะมากนะครับผมว่าเยอะกว่าซีซั่นปีที่แล้วเยอะกว่าของซีซั่นปีที่แล้วสี่ซีซั่นอีกแบบวันพอควรเลยครับเท่าตัวหนึ่งอะเลยแบบเลยจะเป็นซีซั่นที่มีอนิเมะที่บอกว่าโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะครับแต่เราก็ต้องดูว่าอนิเมะเรื่องไอแต่ละซีซั่นอะมีความน่าสนใจแค่ไหนกันนะครับในแต่ละเรื่องที่ผมจะหยิบมาพูดถึงกันหรืออยู่ในเกณฑ์ที่ผมจะรีวิวหรือพูดถึงความรู้สึกนั่นเองครับผมก็ ผ่านไปแล้วทั้งหมด สิบเรื่องนะครับผมตอนนี้เข้าสู่เรื่องที่สิบเอ็ดนะครับสิบเรื่องผ่านมาเป็นยังไงกันบ้างก็พูดตรงๆนะครับผมมีเรื่องที่ผมรู้สึก enjoy มันประมาณสองเรื่องเองเออมันมันไม่กี่เรื่องเองเท่าที่ผมดูคะแนนผมที่ผมดูประมาณสิบเรื่องที่ผ่านมานะผม enjoy หรือผมรู้สึกแบบเอ้ยชอบกับเรื่องพวกเนี้ยประมาณแบบโอ้ถ้านับเรื่องได้เลยเลยเรียกว่าตอนเนี้ยผมยังมองว่าซีซั่นนี้ค่อนข้างน่าเบื่ออยู่นะครับผมเท่าที่ผมดูณตอนนี้นะแต่ถ้าโดยรวมทั้งหมดเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีสำหรับพูดถึงบทสรุปของซีซั่น Winter ในช่วงสามตอนแรกทุกเรื่องนะครับผมแต่ว่าไหนๆแล้วเราพูดถึงเรื่องที่สิบเอ็ดกันเลยนะครับผมเรื่องที่สิบเอ็ดนะครับผมก็จะเป็นอ่าเรื่องนะครับผมที่เกี่ยวข้องกับแนว comedy แฟนตาซีนะครับผมโรแมนติกด้วย comedy โรแมนติกแฟนตาซีนะครับผมกับเรื่องราวของอ่ามีกลุ่มนะครับผมคู่สองคนเนี่ยที่แบบว่ามีสาวคนหนึ่งที่แบบว่าชอบสาวซึ่งในเกมนะครับผมแล้วก็ตัวของ อ่ามีพระเอกนะครับผมที่แบบไม่อยากมาเล่นเกมด้วยแต่ว่าปรากฏว่าทั้งสองคนเนี่ยสามารถติดต่อพูดคุยกันได้เลยเป็นการแบบ เลยเลยการเลยเป็นการแบบพูดคุยความพูดคุยกับเรื่องราวของตัวละครแล้วก็เรื่องราวของคนคนเล่นว่าเออพวกเขาจะสามารถเปลี่ยนแปลงโลกผ่านคำพูดของทั้งสองคนนะผมก็เรื่องราว comedy ปนโรแมนติกกับเรื่องราวของทั้งสองโลกนะครับผมประมาณนั้นคือโลกข้างบนอ่ะไอ้โลกที่โตของไอ้พระเอกนางเอกไอ้ตัวของไอ้คู่คู่นักเรียนเนี่ยอาจจะเป็นคู่ที่เกี่ยวข้องกับเป็นพระเจ้าแต่ว่าคู่ข้างล่างอาจจะเป็นคู่ที่แบบเป็นการดำเนินเรื่องหลักเราว่าเออพวกเขาจะสามารถทำให้ชะตากรรมของเขาเปลี่ยนแปลงได้ก็ comedy โรแมนติกที่เกี่ยวข้องกับสองคนข้างบนไอ้พระเจ้ากับเออคู่พระเจ้าแล้วก็คู่ไอ้ในเกมนะครับประมาณนี้นะครับผมก็ไม่เสียอะไรครับผมกับแนว comedy โรแมนติกเรื่องนี้อีกหนึ่งเรื่องนะครับผมกับเรื่องที่มีชื่อว่าอ่าชื่อยาวหน่อยนะ Tsundere Akuyaku Reijou Lieselotte to Chikyu no Endo Kun to อ่าโคเซสึโนโคไบชิซังครับผมโดยชื่อไทยนานร้ายสุดซือลิโซลาเต้กับขบวนการพลิกชีวิต สู่ชีวิต happy ending ครับ <laughs> พลิกลิขิตสู่ชีวิต happy ending ครับผมตามนั้นก็ชื่อยาวๆนะครับผมอ่า Lieselotte ผมเรียกอย่างนี้นะ Lieselotte นะครับผมก็เป็นอนิเมะ comedy โรแมนติกอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ตอนนี้เราพูดแล้วไปแล้วทั้งหมดประมาณสองสามเรื่องนะครับผมสามเรื่องนะครับผมจะไม่ผิดสามเรื่องก็รอดูว่าซีซั่นนี้เรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่เป็นแนว rom-com ที่ดีแค่ไหนกันนะครับผมกับ Lieselotte นะครับผมโอเค เรื่องนี้นะครับผมมีแบบถูกลิขสิทธิ์ที่ไหนบ้างนะครับผมเรื่องนี้ ถูกลิขสิทธิ์นะครับผมดูได้ที่เดียวครับผม Bilibili นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็มีสิทธิ์ด้วยที่จะเป็นพรีเมียมอ่าเข้าใจไหม get ใช่ไหม เรื่องนี้นะครับผมมีสิทธิ์ที่จะเป็นพรีเมียมฉะนั้นรอดูได้เลยนะครับผมว่าเรื่องนี้พรีเมียมไหมนะครับผมรอดูกันนะแต่เรื่องนี้มีสิทธิ์พรีเมียมแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ดูได้ที่ตัวของ Bilibili Thailand เท่านั้นนะครับโหลดแอปดูบนเว็บดูได้สบายนะครับแต่พรีเมียมแน่นอนนั่นดูสองละพรีเมียมนะครับผมก็ตามนั้นโอเคคนมาสับตัวของ Bilibili ที่เอาของสิทธิ์มาดูกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมเธอเลยนะขอร้องนะครับผมเป็นสิทธิ์ที่แบบโอ้เข้าถึงง่ายขนาดนี้เสียเงินรายเดือนไม่กี่บาทเองนะครับผมก็เก็บตังค์เด็กๆเก็บตังค์เด็กๆยังแบบไม่มีตังค์ก็อย่าเพิ่งดูก็ได้นะครับดูฟรีสามตอนแรกแล้วค่อยแบบไปขอแม่เก็บตังค์อะไรก็ตามนะครับผมอุดหนุนของถูกลิขสิทธิ์กันเยอะนะครับจะได้มีของถูกลิขสิทธิ์ได้เราดูต่อไปถ้าคุณไปดูเถื่อนคุณจะเจอเว็บพนันนี่คุณหลอกลวงคุณอะไรก็ตามถ้าคุณคิดไม่ได้คุณก็โดนหลอกลวงใช่ไหมล่ะอ๋อก็ดูแถวสิทธิ์ครับผมมันเข้าถึงง่ายขนาดนี้แล้วนะ ยังจะดูเถื่อนอยู่เหรอนะครับผมตามนั้นโอเค อ่ะละถ้าเสียเวลานะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามด้วยแล้วก็ขอฝากรายการเช้าเบิร์นะครับผมรายการผมก็จะมีทุกวันนี้ขอบคุณมากสำหรับติดตามทุกแพลตฟอร์มที่สามารถติดตามได้นะครับขอบคุณมากจริงที่ติดตามกันอยู่ทุกวันนี้ครับขอบคุณมากจริงที่ ขอบสนับสนุนช่องที่ยังมีลมหายใจในการรีวิวอนิเมะนะครับที่ตอนนี้ก็เหลือน้อยลงมาทุกทีแล้วที่บอกว่าพยายามรีวิวให้ทุกคนนะเข้าใจและก็แล้วแบบเข้าใจและพยายามพูดในสิ่งที่ผมอยากจะพูดให้มากที่สุดให้คนรู้ว่าซีรีส์นี้มันมีแย่แค่ไหนในรายละเอียดที่คุณน่าจะสามารถเข้าถึงได้ครับผมตามนั้นโอเคมาพูดถึงความคาดหวังของซีรีส์นี้นะครับผมอ่าซีรีส์นี้นะครับผมถามว่าผมคาดหวังกับซีรีส์นี้ยังไงนะครับผม อ่าแนว rom-com อ่ะส่วนใหญ่ในเรื่องเนี้ยผมจะไม่ค่อยคาดหวังอะไรนะแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมพูดนะคอนเซปต์ของการดำเนินเรื่องอ่ะผมรู้สึกว่ามีความน่าสนใจนะเออคอนเซปต์ในความที่แบบว่าเออมีคู่รักสองคนที่แบบอยากเล่นเกมมีคู่สองคนไม่ใช่คู่รักมีชายหญิงสองคนเนี่ยที่แบบโอ้ยผู้หญิงคนเนี้ยอยากเล่นเกมอยากแบบอยากช่วยเหลือไอ้ Lieselotte เนี่ยแล้วก็แบบอยู่ดีก็มาเอ้ยมามีเพื่อนเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่เป็นผู้ชายมาชวนเล่นเกมด้วยกันแล้วอยู่ดีอ่ะเอออยู่ดีแบบไอ้ตัวละครในเกมอ่ะมันก็แบบมันก็แบบไปได้ยินเสียงไอ้พวกสองคนนั้นบนอ่ะแล้วรู้สึกว่าเออเฮ้ยเรามาเริ่มเปลี่ยนแปลงให้เราตัวละครเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอนาคตกันไหมอะไรแบบนี้มันเลยมีคอนเซปต์ในการดำเนินเรื่องที่น่าสนใจอ่ะแต่ถามว่าผมรู้สึกแบบสนใจในเรื่องของการดำเนินเรื่องเรื่องคอนเซปต์มันคือคอนเซปต์มันน่าสนใจเว้ยแต่การดำเนินเรื่องอ่ะผมไม่ชัวร์ผมรู้สึกแบบหวั่นๆกับซีรีส์นี้พอควรนะเพราะว่าซีรีส์นี้เอาตรงแล้วเป็นซีรีส์แนว rom-com อ่ะมันเลยเป็นมีความที่ผมรู้สึกว่าถ้ามันทำไม่ดีก็เรียบร้อยนะครับแต่ถ้ามันทำดีได้ผมรู้สึกว่าอาจจะเป็นเรื่องที่เรารู้สึกอินได้แต่ว่ามันก็แค่นั้นนะผมสำหรับผมคือรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ธรรมดาแต่คอนเซปต์ดีแต่ก็ความมีความมีความคาดหวังได้อยู่แต่ผมก็ไม่รู้สึกถึงแบบความคาดหวังในตัวของซีรีส์นี้ขนาดนั้นนะครับผมโอเค ตัวได้ทำนะครับผมเทศกาลโปรดักชั่นอ่าเทศกาลโปรดักชั่นเซอร์วันนี้ คือนะครับผมถ้าใครคุณเคยดูงานของเทศกาลโปรดักชั่นนะครับผมก็ต้องพูดว่า งานของเขาไม่ค่อยดีนะ ถ้าคุณเคยดูโกโกโดบุนไฮโยโนเมะนะครับผมเจ้าสาวผมเป็นแฝดห้าไอ้แฝดห้าน่ะภาคแรกอ่ะน่าจะรู้กันดีใช่ไหมมันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมเทศกาลโดสั้นถามว่ามันเป็นสโลที่บอกว่ามันเผาขนาดนั้นไหม คือไม่นะคือจริงๆแล้วมันมันก็มีอยู่เว้ยแต่ว่าช่วงหลังที่ผ่านมาเทศกาลโดสั้นเหมือนทิ้งแบบทิ้งทิ้งแบบทิ้งจิตวิญญาณตัวเองอ่ะมันจะให้แบบทุกคนมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สโลงานภาพไม่ค่อยดีอ่ะตั้งแต่ผลงานล่าสุดผมไม่รู้ผมจำไม่ได้เทศกาลโปรดักชั่นผมดูผลงานล่าสุดเรื่องอะไรนะแต่แบบโอ้โหมันเป็นเรื่องที่แบบมันคือตั้งแต่แฝดห้ามาต้นมาผมรู้สึกว่าเทศกาลโปรดักชั่นอะไอเรื่องเรื่องของงานภาพเรื่องอะไรตามมันดูเปลี่ยนไปเยอะจนผมรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแบบทำไมคุณถึงเปลี่ยนไปงานนี้เดี๋ยวผมขอเช็คผลงานล่าสุดของพี่แกก่อนนะว่าเออพี่แกเคยทำอะไรวะไอเทศกาลโปรดักชั่นอะผมจำได้แค่แฝดห้านะครับผมแล้วก็เอาจริงแล้วปีที่แล้วผมก็พูดเรื่องของเทศกาลโปรดักชั่นหลายเรื่องนะ อ่ะเอาอาจิคือแบบในผลงานมันก็มีผลงานที่ดีแย่ปะปนกันไปอ๋อนี่คือโซโดแบ็กแจ็คนะที่ทำแบ็กแจ็คนะคือมันก็มีผลงานแย่ปะปนกันไปแต่ว่าช่วงหลังๆที่ผ่านมาเขาทำแต่แบบผลงานที่มันแบบเออดีๆบ้างแย่ๆปะปนกันไปมันก็เป็นโซโลที่บอกว่าน้ำน้ำดีแล้วก็น้ำเหลวไปได้เช่นแบบถ้าผลงานที่มันดีเช่นอะไรจิชิมาระอย่างเงี้ยโดโรโดโรโดโรโรช่วงครึ่งแรกอย่างเงี้ยมันก็แบบเออก็เป็นโซโลที่แบบว่าอะไรก็ตามก็เลยมีความกังวลเรื่องของงานภาพที่ก็กลัวอยู่นะว่ามันจะออกมาไม่ดีนะครับผมตอนนั้นกลัวเลยแหละนะครับผมส่วนตัวของผู้กำกับนะแล้วก็คนเขียนบทนะครับผมผู้กำกับนะครับผมผู้กำกับจะเป็นตัวของอ่าโยชิมุระนะครับฟูมิฮิโร่นะครับผมซึ่งเป็นผู้ช่วยกำกับ Lady Lady สองอ่าหนึ่งเก้าเก้าแปด หนึ่งเก้าแปดแปดนะครับผมเก่ามากนะแล้วจะมีตัวของเซโกคุโมโชนะครับผมอ่าแล้วก็ตัวของหนังโลง นะครับผมหนังโรงก็จะเป็นคาชิคาเนะนะครับผมซึ่งเป็นซีรีส์ที่น่าจะไม่รู้จักกันนะเพราะเป็นซีรีส์ที่มันแบบมันเฉพาะทางมันเป็นซีรีส์แบบเอ่อของกลุ่มญี่ปุ่นอะซีรีส์ที่แบบดูโดยเฉพาะญี่ปุ่นอะคุณอาจจะไม่คุ้นหูว่าเช่นตัวลีดีนี่คุณก็เก่าจัดเลยแปดสิบคุณจะไปรู้จักเหรอนะครับผมมันก็เลยแบบเป็นผู้กำกับที่ผลงานเขาไม่ค่อยมีอะไรขนาดนั้นแต่ว่าก็อยู่กับวงการมานานแล้วนะตั้งแต่แปดสิบแล้วนะครับผมตามนั้นส่วนตัวของคนเขียนบทนะครับผมคาบารุโทโมโกะครับผมซึ่งเป็นคนเขียนบทที่เคยทำโอนิโอนิซามะนะครับผมอีแต่พี่ชายที่รักนะครับผมสื่อรักจากต่างดาวอาชิตาโนนาจักนะครับผมนานะนะซีรีส์นานะซีรีส์ยูรินะครับดนตรีในตำนานนะครับผมวัวลังในดนตรีนะครับผมจี้สวิตโฮมฝากใจไปถึงเธอวันอาทิตย์ที่มีพระเจ้าอันนี้คุณหูกันใช่ไหมบันทึกใสจากใบฝันนะครับผมแล้วก็ผลงานในซีซั่นเดียวกันจะมีตัวของบริษัทรุ่นรักนมหิมะกับสาวสุดคูลครับผมซึ่งก็ผมก็ได้พูดถึงไปแล้วนะครับในเรื่องที่สามถ้าผมจำไม่ผิดนะเรื่องที่สามนะครับผมเรื่องที่สามไม่ก็เรื่องที่สี่นะถ้าจำไม่ผิดที่ผมได้พูดไว้ก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับสำหรับเรื่องนั้นนะส่วนเรื่องนี้นะครับผมถามว่าผมคาดหวังกับแนว rom-com ของเรื่องนี้ไหมมันคอนเซ็ปต์น่าสนใจแต่ว่าเรื่องผมก็ไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นนะครับผมโอเค เรามาพูดถึงความรู้สึกหลังจากรับชมนะครับผม ซีรีส์นี้นะครับผมสิบสองตอนนะอ่าเรื่องนี้เราพูดถึงเรื่องย่อกันก่อนนะครับอ่าเรื่องย่อนะครับผมโคบายชินะครับผมสาวที่ประทับใจตัวร้ายสายซึนลิเซลอเต้นะครับผมอ่าลิเซลอเต้ขอขอถูกแล้วลิเซลอตใช่ไหมครับผมผมจะเรียกลิเซลอเต้ก็ได้แต่ว่าอ่าลิเซลอตแล้วกันนะลิเซลอเต้นะครับผมกับตัวของในเกมจีบหนุ่มนะครับผมแต่น่าเศร้าที่ชะตากรรมของเธอนั้นเกมจบไม่สวยโคบายชินะครับผมถึงได้ชวนเพื่อนหนุ่มโคบายชิไม่ใช่เจ้าของ maid นะเอ่อเพื่อนเพื่อนหนุ่มเอนโดนะครับเล่นแล้วพบว่าทั้งสองติดต่อกันตัวละครในเกมได้เหมือนเสียงจากพระเจ้านะครับผมที่ชี้นำในตัวละครทำให้เจ้าชายคู่มั่นได้เห็นด้านน่ารักของลิเซลอตนะครับผมลิเซลอตเต้ก็ได้ว่าเราเรียกลิเซลอตดีกว่านะและเปลี่ยนแปลงในด้านในโลกของเกมผ่านคำพูดของผู้เล่นทั้งสองครับผมก็เรื่องราววันนี้นะครับผมที่จริงเราจะเรียกลิเซลอตเต้ก็ได้เพราะเรียกตามชื่อญี่ปุ่นใช่ไหมแต่เรียกลิเซลอตนะครับผม อ่าลิเซลอตเต้เพราะว่าชื่อไทยก็ลิเซลอตเต้นั้นผมเรียกลิเซลอตเต้แล้วกันอ่าเรื่องราวมันก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวของซีรีส์นี้นะครับก็ เป็นเรื่องราวที่ผมพูดไว้ก็คือเรื่องราวของทรายสองคนอ่าผู้คู่สองคนข้างบนก็คือเป็นเรื่องราวแบบว่าเออพวกเขาอ่ะแบบอยากให้อยากเล่นเกมให้มันเปลี่ยนแปลงแล้วอยู่ดีก็บอกว่าในตัวละครในเกมได้สามารถได้ฟังเสียงพวกเขาได้อะไรเนี่ยเลยตัวละครในเกมเรียกพวกเขาว่าเป็นพระเจ้าที่ให้พรอะไรต่างแล้วก็ไอตัวละครพระเจ้าเนี่ยจะต้องมาเปลี่ยนแปลงแบบอนาคตว่าไอตัวละครในอนาคตเป็นพวกเขาเป็นยังไงนะครับผมเรื่องราววันนี้สิบสองตอนนะครับผมตอนนี้ก็เหลือเก้าตอนก็ต้องรอดูว่าในอนาคตซีรีส์นี้จะจบยังไงนะครับ ในความรู้สึกผมกับซีรีส์ลิเซลเต้เนี่ยต้องพูดว่า ซีรีส์ลิเซลเต้เนี่ยเป็นซีรีส์ที่ ผมมองว่ามันไม่มีอะไรขนาดนั้นอ่าผมพูดอย่างนี้ก่อนเพราะว่าปัญหาส่วนหนึ่งเราต้องพูดเรื่องงานภาพนิดนึงครับงานภาพเรื่องนี้ธรรมดามากครับ นี่แหละคือปัญหาที่สกาโปรดักชั่นที่คุณต้องหวั่นๆนิดนึงนะใครเคยดูผลงานที่สกาโปรดักชั่นครับเข้าใจครับว่าผลงานปีที่แล้วก็มีผลงานดีนะเออผลงานปีที่แล้วที่มีงานภาพโอเคนะแต่แบบเทศกาลโปรดักชั่นมันเป็นสตูดิโอที่เหมือน เจ ซี อ่ะที่มันแบบรุ่มรุ่มดอนๆอ่ะที่แบบงานนี้งานดีงานดีจัดเลยแต่พองานต่อไปคือแบบอะไรของมึงเนี่ยอะไรประมาณนี้นะครับผมตามนั้นแหละก็เลยผมอาจจะหวั่นๆในซีซั่นหน้าที่เขาทำไอ้ maid อ่ะร้าน maid แล้วก็โนไมไมรูมฮีโร่อ่ะไอ้เรื่องนั้นที่แบบโอ้โหสองเรื่องก็เป็นสองเรื่องที่แบบน่าจับตามองอยู่นะไอ้เรื่อง maid แล้วช่างมันเพราะผมรู้ยันในเรื่องเป็นไงแต่ My Room Hero เนี่ยคือแบบ My Home Hero มั้งถ้าจำไม่ผิดนะไอ้เรื่อง My Hero อะไรสักอย่างอ่ะนั่นแหละไอ้เรื่องนั้นน่ะเป็นเรื่องที่แบบโอ้ใครหลายคนคาดหวังนะไอ้เป็นซีรีส์ได้แต่ว่ามึงเทศกาลโปรดักชั่นอ่ะแล้วผมเห็นแล้วพวกเราก็ไม่เห็นผลงานล่าสุดที่ทำใน Winter เช่นลิเซโรเต้แล้วงานภาพคือแบบ <laughs> โอ้ shit คืองานภาพเข้าใจครับผมคนอาจจะมองว่าพี่ธรรมดามันไม่มีอะไรขนาดนั้นแต่มาตรฐานของงานภาพหลายๆเรื่องอะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่งานภาพรู้สึกจะ drop ที่สุดเว้ยถ้าคุณดูลายเส้นเรื่องของการลงสีเรื่องของการลงภาพต่างๆไอ้เรื่องสไตล์งานภาพที่ทำให้สร้างตัวละครมันน่ารักอะเออมันมันก็พอรับได้เว้ยแต่แบบไอ้เรื่องของงานภาพอะไรต่างมึงไปดูงานภาพเพลงปิดดีคือหาอะไรไม่รู้ <laughs> งานภาพเพลงปิดอะงานภาพเพลงปิดไม่มีเลยคือแบบมันไม่ใส่ใจอะคือเซนสกาโปรดักชั่นอะมันเป็นสตูดิโอที่บอกว่าคือในเรื่องคอนเซปต์ของเรื่องเนี้ยมันสามารถให้ใส่ใจได้เว้ยแต่เรื่องงานภาพคุณไม่ใส่ใจอะไรเลยอะมันคือปัญหาของเรื่องนี้ทั้งที่ว่าศักยภาพของเซนสกาโปรดักชั่นอะมึงเคยทำอาราจิชุชิมาโมรามาแล้วอะแล้วงานภาพเรื่องนั้นเป็นไงอะโคตรดีเลยแต่เรื่องนี้คือแบบ อะไรอะคือคอนเซปต์น่าสนใจเว้ยแต่มาตายเพราะว่าเรื่องของงานภาพตัวเองอะที่ทำให้แบบงานเรื่องนี้มันดูแบบ drop ลงไปเลยอะ drop ลงแบบเห็นได้ชัดมากว่าเฮ้ยกูแบบกูต้องมาดูงานภาพที่มันเป็นอย่างเงี้ยทำให้หลายค่ายหลายคน drop ได้เพราะสิ่งนี้นะครับผมเท่าที่ผมเห็นมานะก็ตามนั้นนะผมส่วนด้านเนื้อเรื่องอ่า ด้านเนื้อเรื่องเอาตรงนะครับผมคือปัญหาของเรื่องเนี้ยที่ทำให้ใครหลายคนอาจจะไม่ชอบซีรีส์นี้เลยคือด้านที่แบบว่าเออมึง spoil ไปไหนวะเนี่ยเพราะว่าเนื้อหาของมันนะมันคือเนื้อหาที่แบบว่าไอ้ตัวละครไอ้นางเอกเลยเนี่ยโคบายชิเนี่ยไอ้โคบายชิเนี่ยมันก็แบบมันรู้เรื่องราวของทุกคนอะมันรู้เรื่องราวเฮ้ยมันคือเล่นเกมหลายรอบมันรู้เรื่องราวว่าอะไรจะเกิดอะไรขึ้นตัวเนี้ยมันทำให้แบบเฮ้ยมันให้แบบสองคนเนี่ยมันรู้มันต้องจะมันต้องพูดกับตัวของเราตัวละครว่าให้วิธีรับมือให้พวกเขาอะไม่ตายไม่เจอเหตุการณ์สิ่งเนี้ยมันทำให้แบบผมรู้สึกว่าจุดที่เราต้องลุ้นนะมันอาจจะไม่ได้มีอะไรเรารู้สึกแบบเราลุ้นกับเรื่องราวของการเอาตัวรอดหรือการที่เรารู้สึกว่าอุปสรรคในเรื่องราวความรักกันนั้นน่ะผมไม่รู้นะว่าในอนาคตอะไอ้เรื่องราวตัวเราไอ้เรื่องราวของเรื่องนี้จะมีอุปสรรคที่เรารู้สึกว่าเอ้ยไอ้เหี้ยกูรู้เรื่องราวแล้วแต่ไปทางมันยังเปลี่ยนไปเลยอะเนี่ยแหละคือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าถ้ามีเนื้อเรื่องตรงส่วนเนี้ยมันอาจจะดีขึ้นเยอะได้เออเข้าใจใช่ไหมแต่เรื่องเรื่องนี้ก็แบบว่าเหมือนกูมาฟัง spoil แล้วตัวละครทำตามอะมันคือประมาณเลยเว้ยมันเลยให้ซีรีส์เนี่ยมันมีปัญหารู้สึกว่าความรักโรแมนติกของเรามันเป็นความโรแมนติกในเชิงที่แบบว่ากู spoil รู้หามาแล้วอะถึงแม้ตัวละครที่เซโรเต้มันเป็นตัวละครที่แบบน่ารักแค่น่ารักขนาดไหนอะแต่แบบ โอ้โหตัวละครมันแบบมันรู้เนื้อเรื่องหมดแล้วอะมันรู้เรื่องแบบว่าโอ้ลิโซเลเต้เป็นคนยังไงนะอะไรเนี่ยคือแบบมัน มันมันก็ไม่ใช่ใช่ป่ะเออคือเข้าใจอยู่ครับว่าคอนเซ็ปต์การเรื่องมันอะมันมีความน่าสนใจเว้ยแต่แบบ คือมันไม่จำเป็นต้องให้คนรู้สึกแบบรู้ทุกเรื่องก็ได้ป่ะมันทำให้แบบให้ให้คนดูรู้สึกแบบให้คนในตัวละครนั้นอะให้ตัวละครรู้สึกแบบมีความคิดได้ไหมประมาณนั้นอะมีความคิดที่แบบว่าอ้าวฉันฉันต้องทำไงดีนะไอ้ที่ว่าไอ้ที่แบบไอ้ตัวละครสองคู่หลักอะไอ้เขาหลักข้างบนอะต้องบอกเลยว่าเฮ้ยทำอย่างนี้นะทำอย่างนี้นะคือ มันมีอะไรให้ลุ้นอะ มันคือแบบมันคือปัญหาสิ่งนี้ว่าทำไมไม่ปล่อยให้ตัวละครมีความคิดของตัวเองบ้างล่ะแล้วก็บอกแค่ว่าเอ้ยมันมันในอนาคตเป็นไงนะแล้วเราต้องหาวิธีจัดการให้ได้นะนายอะไรไว้เนี่ยเราบอกเยอะไม่ได้อะไรเนี่ยคือแบบมึงเป็นพระเจ้าอ่ะมึงบอกเยอะไปมึงก็แบบ ไอ้เหี้ยแล้วคนพูดตรงนั้นโดน spoil ขนาดนั้นคิดว่าใช้ชีวิตยังไงอ่ะเออใช้ชีวิตแบบเรื่อยเปื่อยใช้ชีวิตกูรู้หมดเลยว่าในอนาคตกูโดน spoil กูน่าเบื่อตายห่าเลยเข้าใจป่ะคือแบบชีวิตคนเราในอนาคตเราไม่รู้เว้ยว่าแบบเราจะรู้แบบเราไม่รู้อะไรว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะแต่แบบเรา spoil ว่าโอ้เหี้ยในอนาคตเว้ยมึงเดินมาทางนี้นะมึงเดินมาทางนี้มึงเดินอย่างนี้มึงเดินอย่างนี้แล้วก็แบบอ๋อ <laughs> มันมันไม่ได้อะคือเรื่องราวความรักอะไรต่างคือแบบมันบอกได้เว้ยว่าในอนาคตเป็นอะไรอะแต่แบบถ้าบอกแค่ว่าวิธีการอะไรต่างคือมันมันทำให้ตัวละตัวละครเหล่าพวกนี้มันรู้สึกโง่อะมันเลยแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถามว่าซีรีส์เนี่ยมันมีสิ่งที่ดีไหมสิ่งที่ดีที่ผมมองไว้ก็คือเรื่องราวความโรแมนติกอะมันมีความน่าสนใจอยู่เช่นเรื่องราวของไอ้คู่โคบายชิกับตัวของไอเอนโดเนี่ยแหละที่ผมรู้สึกสนใจว่าเออไอเรื่องราวสองคนเนี้ยมันจะเป็นยังไงวะเพราะผมชอบเรื่องราวของตัวของโคบายชิกับเอนโดมากเพราะว่า เธอไอสองคนเนี้ยมันมีความสัมพันธ์ในเชิงที่บอกว่าเขาเป็นเพื่อนสนิทกันอะแต่เราดูแล้วเขารู้ว่าพวกเขาจะมีสิ่งที่มันเป็นความรักในอนาคตอย่างเช่นตัวของเอนโดเนี่ยก็เริ่มมีความรู้สึกกับตัวของโคบายชิใช่ไหมโคบายชิอาจจะมียังไม่มีความรู้สึกงั้นเพราะว่าไปรักตัวละครสายสืบเลเซลเต้ไงแต่เรื่องราวของเอนโดที่บอกว่าเนี่ยผมชอบเรื่องราวของเอนโดตรงส่วนหนึ่งมากแต่ว่า ผมอยากรู้ว่าสเกลการขยายเรื่องราวความโรแมนติกระหว่างสองคนเนี่ยจะสามารถทำได้ดีเท่ากับคู่ของไอตัวของเอลิเซลเต้ได้ไหมก็ต้องรอดูกันนะครับผมสำหรับตอนนี้สามตอนแรกเรื่องนี้ยังไม่มีอะไรขนาดนั้นเพราะว่าเรื่องราวของมันก็เป็นเรื่องราวที่บอกว่าเหมือนเราดู spoil ตัวละครเนื้อหาในเหตุการณ์ให้ฟังในอนาคตแหละแล้วมันก็ต้องมาแก้ปัญหากันยังไม่มีเนื้อหาที่มันพลิกแพลงหรือบุกไอลึกลึกแบบพลิกแพลงเรื่องราวที่รู้สึกแบบเฮ้ยเอาเลยเว้ยอะไรแบบนี้มันยังไม่มีขนาดนั้นนะครับสำหรับเรื่องนี้เป็นโอซีนโอเคในทางที่ดีแต่มันยังรู้สึกว่ามันยังธรรมดาที่มันจะสามารถทำให้โอเคได้ฮะเนื้อเรื่องของมันมีจุดที่มันดีกว่านี้ครับเรื่องราวโรแมนติกผมรอติดตามอยู่ซีรีส์นี้เพราะว่าคอนเซ็ปต์มัน enjoy อยู่แต่เรื่องงานภาพนี่ผมไม่ไหวจริงนะงานภาพผมพูดไปแล้วนะครับเรื่องการดีไซน์อะไรต่างนะเราพูดถึงด้าน sound ประกอบนะครับผม sound ประกอบก็น่าพาก พากย์ได้ดีทุกตัวละครครับตามนั้นพากย์ได้ดีหมดเลยลิเซโลเต้ก็พากย์น่ารักมากลิเซโลเต้นี่คุคุโซโนกิโทโมรินะครับผมพากย์ได้น่ารักมากน่ารักจริงๆนะครับผมส่วนเพลงมันเป็นปิดครับเพลงเปิดก็คือตัวของอิบสึนาโคโตบะอ่าโคโตบะโดยตัวของเดสบี้นะครับผมเดสบี้นี่คุณไม่คุ้นหูเท่าไหร่นะแต่ว่าก็เป็นนักร้องดังญี่ปุ่นอยู่นะเพลงนี้เลยเดสบี้เนี่ยนะครับผมเพลงก็โอเคนะเพลงแนว rom-com นะครับผมส่วนเพลงปิดนะครับผมฮานาโนยูนินะครับโดยตัวของอันนาครับผมเพลงร้องดีนะแต่งานแอนิเมชั่นไม่มีอะไรเลยอ่ะคือแบบเพลงมันแบบเพลงมันมีแค่นี้จริงผมรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมอ่ะทำไมคุณไม่ทำแอนิเมชั่นเพลงเปิดให้มันแบบมันมีเรื่องนี้นอกจากความเคลื่อนไหวที่มันแม่มีว่าภาพนิยายอ่ะเอาภาพนิยายมาใส่โง่ๆคือแบบ <laughs> มันไม่มันไม่ใช่อ่ะนะครับผมตามนั้นส่วนด้านของ sound ประกอบมาเรื่องนี้คนทำ sound ประกอบห้าคนนะผมบ้าไปไหนไม่รู้แต่ซาวคนทำ sound ประกอบแต่ละคนนี่ผลงานของเทศกาโปทั้งนั้นเลยนะเออแต่ละเรื่องนะครับผมผมคิดอยู่มีนางร้ายใช่ไหมมีผลงานต่างโลกอะไรต่างนะครับผมตามนั้นโอเคงาน sound ประกอบไม่ได้ขนาดนั้นธรรมดาก็เข้ากับในเรื่องนั้นนะครับผมแต่ผมรู้สึกว่า sound ประกอบตรงนี้ไม่ทำให้ผมรู้สึกติดหูขนาดนั้นเท่าไหร่นะครับผมตามนั้นโอเคเรามาสรุปคะแนนช่วงสามตอนแรกของลิเซลเต้นะครับผมลิเซลเต้เป็นอนิเมะใน comedy แฟนตาซีโรแมนติกก็กับเรื่องราวระหว่างคู่สองคนนะครับผมที่มาเล่นเกมกันแล้วอยากจะเปลี่ยนแปลงโลกโดยตัวละครในเกมเนี่ยสามารถได้ได้ยินเสียงนะครับผมของเหล่าตัวละครเหล่าตัวละครพระเจ้าซึ่งเรียกเขาเป็นพระเจ้าก็เรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงตัวละครนั่นเองครับผมก็ซึ่งเรื่องนี้สามตอนแรกยังไม่มีเลยขนาดนั้นครับเป็นเรื่องราวความ rom-com น่ารักน่ารักที่ค่อนข้างที่จะน่าเบื่อถ้าคุณ drop ได้ก็ drop เลยครับผมแต่สำหรับซีรีส์นี้ยังมีส่วนดีๆที่ผมยังเห็นบ้างกับเรื่องราวความ rom-com สองคนนี่น่าติดตามแต่รู้สึกว่าเรื่องราวของมัน ไม่มันมันไม่ทำให้เรารู้สึกเรื่องถึงความหวานอะไรขนาดนั้นเท่าไหร่นะแต่ในอนาคตอาจจะมีเรื่องราวพลิกแพลงระหว่างการเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงของโลกของเกมอะไรต่างก็น่าสนใจอยู่แต่ว่าจะเป็นไงนั้นก็ต้องรอติดตามชมครับผมสำหรับตอนนี้ผมรู้สึกว่าธรรมดาอยู่แต่มันก็โอเคยื่นอยู่นะครับผมตามนั้นโอเค Lieselotte ครับผม สามตอนแรกครับ ห้าจุดห้า ครับตามนั้น ห้าจุดห้า สามตอนแรกนะครับผมที่ผมให้ก็ง่ายๆครับผมเรื่องนี้ยังไม่มีอะไรมากเพราะว่าจุดพลิกแพลงจุดอะไรต่างๆผมรู้สึกว่ายังต้องมีอะไรที่ยังต้องติดตามอยู่สำหรับซีรีส์นี้ว่าพวกเขาจะเดินไปทางลักษณะไงต่อไปนะครับแต่สำหรับซีรีส์นี้ผมมองว่ายังมีอะไรที่ต้องพัฒนาในด้านของตัวละครเนื้อหาคู่รักอะไรต่างๆที่ยังต้องมีอะไรให้ต้องทำมากกว่านี้ต้องแก้มากกว่านี้ครับผมมีเก้าตอนที่เหลือก็เจอกันนะสำหรับซีรีส์นี้ซีรีส์นี้ใครหลายคนอาจจะ drop เรื่องงานภาพแต่สำหรับผมรู้สึกว่าถ้ามีอะไรที่น่าสนใจก็ลองกลับมาดูสักครั้งนึงนะครับตามนั้นแต่สำหรับตอนแรกผมรู้สึกว่ายังธรรมดาอยู่แต่มันก็โอเคขึ้นอยู่ในส่วนหนึ่งนะครับผมตามนั้นโอเค Lieselotte นะครับผมผมให้ ห้าจุดห้า คะแนนเต็มสิบในสามตอนแรกครับโอเคแล้วจบแล้วสำหรับการพูดถึงอนิเมะในซีซั่น Winter สองพันยี่สิบสามนะครับเรื่องที่สิบเอ็ดกับรายการสามตอนแรกเป็นไงบ้างฮะนะครับผมถ้าชอบเลยติดตามด้วยแล้วก็ขอฝากรายการชมนะครับผมเรื่องหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็ต้องติดตามชมกันครับโอเคสวัสดีก่อนพบใหม่เรื่องหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย